สวัสดีตอนเช้า วันนี้เรามานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น นี่อยู่ตรงนี้ นี่ เราอยู่กันที่บ้าน ระเบียงน้ำ บ้านริมระเบียง บ้านระเบียง
ระเบียงน้ำ
เออถูกแล้ว
เออ พูดอะไรก็ไม่รู้
เออ <laughs>
ตื่นเช้าเกิน
ตื่นเช้าเกิน ตื่นเช้ากว่าไปทำงานอีก นี่พระอาทิตย์กำลังสวยเลยดูสิ
นี่รับวิตามินดียามเช้ากัน
แสงสวยๆ สีเหลืองทองอร่าม นี่กับมุมนี้ มุมบ้าน
กับเด็กน้อย
เด็กน้อยยิ้มอยู่หนึ่งคนอ่ะแมวกำลังวิ่งมาหาฮะไปเข้ากัน อืมนี่เมย์ไข่ดาวสองแก่น แล้วก็ไส้กรอกกับโบโลน่า กับขนมปังปิ้งไงกินข้าวกับบรรยากาศทะเล
อร่อย ลมทะเลก็เย็น
ลมโกกเย็นเนาะ
อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดตายาย เนี่ยมีสองเท่า มีป้ากับลุงนี่ ป้านิว ป้าเมย์กับลุงนิว <laughs>
เรากำลังจะเดินไปหาดลับกัน
เรากำลังจะเดินไปที่ลับกัน นี่ เดินมาจนสุดทางนะ มันจะมีอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราบุญเข้าไปกัน โกโก้ นี่บุญเข้ามาทางนี้นะ จะมีต้นกระบองเพชรสวยๆอยู่ข้างทาง โอ้เต็มเลยตัว
ต้นกระบองเพชรเหรอ
ใช่ใช่ เนี่ยมันจะมีมุมโขดหินเนี่ยเต็มไปหมด เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ดู
ระวังหนามทิ่มนะ
<laughs> เจ็บเนอะ ใครอยากถ่ายมุมไหนก็ถ่ายได้ตรงนี้ นี่คือจุดเหนือสุดของเกาะ นี่หนึ่งสองสามอืม
นั่ง ตัวลองนั่งแล้วอ้าแขนนี่ สองสาม
ตอนนี้มาฝึกเมจิถ่ายรูป กับมุมนี้โอ้
แต่มือถือเขาว่ามือถือแจ่มกว่านะ
ลองดูมือถือสิ
น่าพอใจ
ได้รูปกันเป็นที่น่าพอใจ
กลับไปโซนเล่นน้ำกัน
มาเดี๋ยวเราไปโซนเล่นน้ำกันต่อ โซนนี้มีหินเพียบใครลอง create มุมดูนะ ไปถ่ายรูปกัน สี่สามสองหนึ่ง หาดตายาย กับโขดหิน เดี๋ยวเราไปกันต่อ อ้าวเรามาผิดซอย
อ้าวเรามาผิดซอย
ตอนนี้เรามากันต่อที่หาดนวล
ลพบุรีลพบุรี
หาดนวลก็จะมีเต็นท์ที่พักให้ นั่งเล่น ตอนนี้ร้อนมากเลยโอ้เดี๋ยวลองดูหาที่พักกันก่อน นี่ ต้นไม้นี้ก็สวยเหมือนกันนะ อันนี้คือ หาดนวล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 
ไปวันนี้เราจะไปเล่นน้ำกันไป ไป นี่เราอยู่กันที่หาดนวล นี่บะบะกัวดำกะป้อ อ่าวิ่งลงน้ำไปเลย คลื่นแรงนะเนี่ย ว้า คลื่นมันสูงนะเนี่ย คลื่นมันสูง
ที่คะแนนมันต่ำอ่ะ
แต่ต้องมันเจ็ด
แล้วแล้วพี่นิวล่ะไม่มาเหรอ
ถ้ามันจะเปื้อน นอนเติกกำ
เอาแล้วนิวมีไหน
นอนเติกอยู่
ก็คือว่าคลื่นแรงมากแล้วแถวๆตรงนู้นก็เห็นแล้วเยอะมากเลยอ่ะแล้วตรงเนี้ยมีปลาด้วยนะทุกคนถนัดถนัด
มีปลาด้วยเหรอ
ใช่มีปลาด้วยเมื่อกี้เห็นอ่ะ
ไหนพาไปดูปลาหน่อย
มันอยู่แถวๆตรงนู้นเลยนะ
โอ้ยตรงนี้บะหินใหญ่ใหญ่
นี่นี่
นี่บะหินใหญ่
เฮ้ยพี่ไม่ช่วยเลย
โอ้
พี่พี่
โอ้ เป็นเซาะดำดูน้องปลากันว่ามีไหม คลื่นสูงมาก อืม ไหนลองดงไปดู ระวังหอยเหม็นนะ ระวังหอยเหม็น ระวังเอาตีนลงเจ้าใส่หอยเหม็นเลย
ตอนนี้แขนแดงมากเลยดูดิ ดึง <laughs> เที่ยวกับเวจี เดี๋ยวเราไปมุมลับกัน เดี๋ยวไปถ่ายรูปมุมลับกัน จุเมจิไปดูมุมลับ
อะไรนะ
จุเมจิไปดูมุมลับ
มุมลับอะไรก็ลับ เมื่อกี้ก็หาดลับ อันนี้ก็ถ้ำลับอีก
<laughs> อันนี้ก็ถ้ำลับอีกไปเดี๋ยวไปดู ใครมาเกาะล้านก็อย่าลืมพลาดมาที่นี่นะ มันลับแน่นอน คนเยอะมากตรงนั้น ตรงนี้เขามาเล่นล่มด้วย โอ้ ต้องมีฝีมือนะถึงจะเล่นได้ เรา กลัว <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันตรงนั้น อันนี้คือหาดนวล หาดนวลมันจะมีแบบ ที่ขึ้นไปข้างบน ข้างบนมันวิวมันจะสวยมาก ป่ะ เดินไปกัน
มีกี่ตัว
ป่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ให้เปิ้ลเอากล้วยให้ฮะนะ ฮัลโหล มีบนฮะนะสองตัว ลิงอยู่ตรงนั้นตรงบนกิ่งไม้ โอ้ฮั่นกระโดดลงมาละ โอ้มีสามตัวก่อน
สามตัว
โอ้นั้นเจ็บที่ข้าง
สี่ตัวบนตัวหนึ่งบน
นี่มันลงมาเอากล้วยเรา กล้วย มาเกาเบากะ
เป็นล้านเหรอ
อ๋อ กล้วยมันตกเนี่ย มันมีจิ้นข้างใน มันมาเอาละ ว้าว ขึ้นได้ไหม มนมนเดินกลับไปละ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกมีหกตัว
เอาแล้วใช่ไหม
บนนู่นอีก
ไม่เอาแล้วอ่ะตัว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อืมทางมันไม่
มามามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่ โพรงโพรงอยู่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นนี้ ได้ไหม <laughs> ไม่เอาก็ไหม ถ่ายตรงนี้ หนึ่งสองสาม อุ๊ย อุ๊ย โอ้ มันสวยมากเลย ดูสิ ว้าว เมจิขึ้นได้ไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ว้าว โว้ตรงนี้คือถ้ำลิงที่มีลิงอยู่ตอนนี้ลิงอยู่ข้างล่าง มีแต่เราอยู่ตรงนี้ กับมุมแบบนี้โว้สุดยอดมากเลย ตอนนี้มันจะยากหน่อย เพราะเราใส่รองเท้าแตะมา เป็นไงบ้างไปเจอน้องลิง
ไปเจอน้องลิงแต่ทางเดินขึ้นไปมันยากนิดนึง
<laughs>
ไม่กล้าขึ้นไปถึงอี หาดลับหรอกนะ
เดี๋ยวต้องฝึก เดี๋ยวต้องพาไปฝึกเทลละ
อ้าว
<laughs>
เรือใสๆอ่ะ
อะไรนะ
ไอ้จักเหมือนเคยเล่นเรือใสๆเรือน่ะเรือใสๆอ่ะ
เลือดใสๆคืออย่าง มันร้อนมันร้อน <laughs> มันร้อนค่อยไปเล่นตอนเย็น
เย็น
ก็เรือที่ ถ้าเรือแบนๆล่ะ
แล้วเป็นอ๋อ ซับบอร์ดอ่ะ
นั่งได้กี่คน
ซับบอร์ดเกาะคนเดียวครับ คนต่อแผ่นนะ
แต่เรือได้สามถึงสี่คน
เรือก็สองคน
คนเหรอ
สามคนนี่จม ป่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวไปพักก่อน เดี๋ยวตอนสี่โมง ค่อยออกมาใหม่ หาอะไรกินข้าวกัน เป็นไง ทอดดำ
อร่อยถูกใจ
อร่อยถูกใจ
นึกว่าเคี่ยวจะดำ
ทำเครื่องอยู่พยายาม อืมปลา
อย่าลืมกินทอดดำมาเลย อร่อยไหม
มันมีบ้านมั้ง ตอนนี้เมจิกำลังจะไปเล่นกีฬา
ทางน้ำ
ทางอันทางน้ำและทางอากาศ เดี๋ยวไปดูราคากัน
จะได้พาราเซลลิงมันปิดไปแล้วจะมาเล่นก่อนกลับไหมพรุ่งนี้ <laughs> แปดโมงเช้าไงพรุ่งนี้เขาจะกลับเที่ยงมันก่อน
เออ ไม่เล่นแล้วพรุ่งนี้ก็คงขำ ไม่พรุ่งนี้ก็คงขำไง
ขำอะไร
ขำเครื่องดื่ม
ให้น้ำมันตัดหน้า
สี่คนคนละร้อยห้าสิบไป ก็คือหกร้อยแหละ
หก เออหกคนก็ห้าคนละร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ
ไปหาแนวร่วม
ได้ไปหาแนวร่วม ไปพายคายักก่อนก็ได้ป่ะ
เขาจะปิด
ไปเล่นบานาน่าโบ๊ทกัน
ใส่ชูชีพเลย
ใส่ชูชีพเลย
ใส่ชูชีพ
มีลำสองกับลำลูกหาโดนครึ่งชั่วโมง ลำสี่
ไปตัวต่อเลย <laughs> โอเค
ว่าไม่เป่าไม่ไป ว่าอยู่ทำไมเป่าไม่เข้าพี่เขาทื่นแล้วก็เหยียบ
อ่ะทุกคนมองกล้อง
ไปแล้วนะ ตัวความนะครับปรับกว้างนะครับ
ไม่ไปไหนเลยพายแล้วไม่ไปไหน มีนางหลองเนาะ ถ่ายได้ ไปหาพระอาทิตย์ตก
ไปต่อไปนอกก่อน เอ้ยซ้ายขวา
โอ้ ขวาขวา
ว้า แล้วก็เอาตีลานะตัว
นี่มือไม่พายเอาเท้าล้าน้ำกันฮะ นี่เรือนี้นั่งได้กันสามคน
โอ้จอซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย
ถอดแว่นอะ
เป็นไงบ้าง
เริ่มมืดละ
สนุกไหม
ชานูแต่อยากเล่นพาราเซริงมากกว่า
ไว้ค่อยมาครั้งหน้า
เขาบอกว่าเขาจะเริ่มแปดโมงพรุ่งนี้แปดโมงมาเล่นไหม
จะลูกก่อก่อน
คนลูกตัวลูกต่อ
เออต่อลูก
แปดโมงกำลังกินข้าวอยู่
จวนป่อมาพ่ออย่า
เข้าก็หักอะมาเล่นก่อนแล้วเขาก็ไปกินข้าว
ดอก วันนี้สนุกมากเลย
สนุกมากๆหมดแรงเลย
เออหมดแรงเหมือนกันเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวหาที่เข้าที่พักแล้วก็พรุ่งนี้ก็ออกจากเกาะ ไปหาอะไรเล่นที่ พัทยาไป
กันต่อ
โกโก้
จ้า
เฮ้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 
มืดแล้วนี่ต้องร้องเพลงว่าอะไร ทะเลสีดำ
ไม่นานก็จาง
เช้า
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
ค่ำคืนเหน็บหนาว
ฉันไว้
จับมือฉันไว้มีแต่เกิบอ่ะเดี๋ยวจะได้จับมือเนาะ
อ้าวใส่รองเท้าแล้วใช่ไหม
อืม วันนี้มาซื้ออาหารทะเล
ค่ะคุณพี่คนสวย
เอาโลโลหนึ่ง
ได้เลยจ้า
แล้วอันนี้
หยิบหอยหวานให้หนูหนูมีโต๊ะแล้วเหรอ เดี๋ยวหมึกไหมเอาหมึกไหม ตัวใหญ่เลยค่ะคุณลูกค้า
ได้คิวห้าสิบหก
มันมีก็เข้า
ตอนนี้คิวสามสิบหก <laughs> ประมาณชั่วโมงกว่า พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะของก็เยอะอืม วันนี้ที่ตลาดคนเยอะมากเลย
คนเยอะเหมือนจัดปอยหลวง
ใช่มีงานปอยหลวงบนเกาะล้าน
วันเสาร์อะเนาะคนเลยเยอะเป็นพิเศษ
<laughs> ถ้าเราไปร้านอาหารคงคนเยอะกว่านี้ ดีที่เราซื้อที่ตลาดแล้วไปนั่งกินที่
ใช่เราได้ไปอาบน้ำรอระหว่างรออาหาร
ที่พัก ใช่ใช่ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดแสม หาดแสมหาดแสม มาหามุมถ่ายรูป แถวๆนี้กัน แล้วก็จะมีสะพานเขียวอยู่ตรงนู้น ตรงปลายเส้นทางสะพานสีเขียวจะมีโพรงถ้ำนะครับ เดี๋ยวเอารูปให้ดู จะมีจุดถ่ายรูปตรงนี้ นี่มันเป็นสะพานเหลือง เป็นจุดเทียบท่าขึ้นเรือ เป็นไงบรรยากาศตอนเช้าวันนี้
เย็นสบายดีวันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะ
อืมวันนี้ไม่ค่อยมีแดด อากาศเย็นสบาย สดชื่น สูดกลิ่นทะเลให้เต็มที่ แล้วไปทำงานต่อ <laughs> ถึงกันแล้วทางขึ้นสะพานเขียว ใครมาเกาะล้านก็ แวะมาสะพานเขียวด้วย มันจะมีจุดลึกลับอยู่ อู้ นี่ สะพานเขียว อ่ากำลังสิ้นสุดทางสีเขียวแล้ว จุดไคลแม็กซ์ของเกาะล้าน ก็คืออีกจุดหนึ่งตรงนี้ ทางนี้เตียวง่ายเลย ตอนนี้เรามาอยู่จุดตรงนี้ นี่ กำลังสวยเลยขึ้นไปอยู่ข้างบนก็ได้นะเนี่ย อืม แต่ขี้เกียจปีน <laughs> มื่นเห็นแต่ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมุมนี้กัน นี่ นี่โอ้โห นี่เรามาถึงกันแล้วอุโมงค์ถ้ำลึกลับนี่ เดี๋ยวไปดูลูกกัน เป็นไงทริปนี้ค่อยหรือยัง
ค่อยคืออะไร
ค่อยก็คือรอบรอบหรือยัง ไปมาครบหรือยัง
รอบรอบแล้ว ไปครบทุกหาดแล้ว
ไปครบทุกหาดแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นเรือกลับกัน
ไปนี่คือ เรือรอบกี่โมง
เรือรอบเที่ยงตอนนี้เราจะขึ้นเรือรอบเที่ยงวัน คนต่อแถวกันเต็มเลยปะ ไปข้างในเลย
แสบหลังมากเลย ดูหลังไหม
แดงเฉยๆ แดงเฉยๆ
อันนั้นเลยอ่ะอย่างก็ เพื่อนเอาใส่แผลไฟไหม้ขนาด
ว่าหนังจระเข้
ใส่ซิวหล่อ
นั่งหน้านี่เลย จะถึงกันแล้วเดี๋ยวรอขึ้นเรือ
สวัสดี ตอนนี้เรากำลังจะกลับเชียงใหม่แล้วกับรถนครชัยแอร์โกคาร์ท รถขากลับของเรา เหมือนมี option ไม่เหมือนกับรถคันแรกที่เรานั่งมานะคะ นี่อยู่ตรงนี้ มันจะมีแบบ เฮ้ยเนี่ย
ยกขึ้นมาเลย
นี่วาง เอาไว้วางน้ำ แล้วก็นี้ไว้วางอาหาร เพราะว่ารถคันนี้เขาไม่ได้จอดให้เรากินอาหารนะคะ เขาจะให้เอาอาหารเป็นกล่องมาให้เรากินตรงนี้เลย
แล้วก็มีจอตรงนี้
จอเหมือนเดิม จอนี่อยู่ใกล้กว่าเดิม
นี่เราเปิดดู โอ้
โอ้มี
ดูหนังได้ด้วย
โมโดแม็กเหรอ
เดี๋ยวกำลัง ขอหูฟังมาอยู่ ดูที่ว่าจะดูอะไร
หมดลืม
งนเลย แล้วก็แบบแขวง ดูเรา Good morning ถึงเชียงใหม่แล้ว เนาะหัวหน้า
สบาย
หลับสบายทั้งคืน เนาะบิดขี้ค้านตัว จบทริปอย่างสวยงาม ไปใช้ชีวิตต่อ แล้วเจอกันใหม่ทริปต่อไป บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย